วันนี้จะกล่าวเล่านิทานบางบทเหมือนฟ้าดินกำหนดให้ชีวิตเป็นไป เล่าเป็นนิทานเป็นตำนานเอาไว้ตราบฟ้าดินสลายมีหญิงชายคู่กัน อันสิพันละนาเรื่องกล่าวถึงเมืองอยู่เสียนยานเป็นนิทานเรื่องเขาเอามาเว้าดอกสู่ฟัง อันนี้จังบ่เที่ยงมันสังขารคนบ่ตั้งเที่ยงอันนี้จังบ่เที่ยงแท้รถแว่เวิ้งให้ทางกัน จอมราชันพระองค์นั้นใจบ่ซื่อถือสัตย์นางได้ภาวนาตายจนบ้านเมืองได้พังลม จมลงเมืองบาดาลนั้นจากกี่กากี่กันจังได้เอามากล่าว เป็นเรื่องเล่าเกิดขึ้นได้ฟังแล้ว ให้หำฮอนโอ้โห ละนา เป็นอุทาหรณ์ของเจ้านางเมืองหนึ่งได้ฟังแล้วสุดซึ้งคือความรักปักใจ เกิดเป็นหญิงงามใครเห็นแล้วต้องใจมีเจ้าชายเมืองใหญ่หวังอยากได้ครอบครองด้วยกรรมบันดาลให้เป็นนิทานบางบทได้ฟังแล้วสลดหดหูหัวใจ นางมีรักเดียวมอบให้กับองค์ชายตราบฟ้าดินสลายจะไม่ไว้จากกัน สองพระองค์สัญญามันตราบชั่วกับชั่วกันสิบปันให้หญิงอื่นจอมราชันเสียหักมันเจ้านางนั้นดอกผู้เดียว สิบ่โคตรบ่เลี้ยวบ่ขอเกี่ยวกับหญิงใดสิสร้างเมืองเวียงวังเป็นคู่กันเสมอดาม ท่านมีมานมาต้องเฮ็ดให้ คนทั้งสองบ้านเมืองได้ไว้วุ่นแต่ย้อนใจคนบ่แน่สัจจะนั้นบ่เที่ยงตรง หลงข้าล้มย้อนคำหล่อคำประจบสอบคอใจคนนั้นดอกแปรเปลี่ยนใจพระองค์บ่เที่ยงมันสัจจะนั้นกะบ่มี เป็นเพราะการครั้งนี้บ้านเมืองลมจมลงวังด้วยพลังอธิษฐานของเจ้านางผู้แสนซื่อ ท่านพระองค์ยังหลงมัวกามมาล้มสิไว้วุ่นผู้ข้าใจเที่ยงมันฟ้าดินนั้น จงส่องดูโอโอโอ โอ ละนอ โอ โอโอ โอละนา เพราะใครเป็นเหตุเกิดอาเพศในวัง เหมือนมีมนต์ขลังให้เมืองพังทลายทำอธิษฐานของพระนางก่อนสิ้นใจปราบฟ้าดินสลายคนทำลายคือใครใคร
ค่ะแม่ครูหอมหวนก็ได้ถ่ายมิวสิกเนาะค่ะเพลงชุดใหม่อัลบั้มใหม่ของแม่ครูค่ะ แม่ครูแต่งเองร้องเองค่ะ
บัดนี้จอมราชันลืมคำมันคำที่ว่าฮักกันสีบ่ปันให้หญิงอื่น ถ้านางโอทนฝืนเมื่อเห็นภาพอยู่ข้างหน้าพระองค์ท่านดอกเปลี่ยนไป คือคนใจบ่แน่แปรเปลี่ยนดอกเวียนหมุนทำให้ใจสลายย้อนผู้ชายดอกคนนี้ สี่ร้อยปีพันเท่าสิบ่ขอจำเอาคำเว้าบ่มีค่า เมื่อหมดวาสนาข้าพระเจ้าเที่ยงมันบ้านเมืองนาน จงมาลาย โอ้โห ละนอ เมื่อการเวลาฟ้าดินกำหนดเหมือนถูกลงโทษแห่งจอมราชันมียิ่งมากมายท่านทำได้ไงกันจบคำอธิษฐานพระนางกั้นใจตาย โอละนอ โอ ละนอ ค่ะ มื้อนี้ก็ สิถ่ายทำมิวสิกเพลงนะคะแล้วก็รอฟังอีกรอเบิ่งอีกเวอร์ชันใหม่นะคะค่ะเป็นละครนะคะ เป็นละครหรือว่าเป็นนิทาน ค่ะแต่ว่าตอนนี้ สิอัดเป็นมิวสิกให้ เอฟ ซี ฟังซะก่อนเนาะค่ะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาโดนค่ะ บ่นานเกินรออาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะ ค่ะบัดนี้ก็ สิเป็นการล่ำบวงสรวงนะคะองค์ปู่เนาะค่ะปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เหล่าเนาะค่ะสายองค์ปู่พญานาคทุกพระองค์นะคะ ที่แม่ครูขอ อนุญาตนะคะเจ้าของสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้นะคะเป็นตัวแทนให้สายบุญทุกๆท่านได้ร่วมบุญได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่แม่ครูได้รับมอบหมาย จากองค์ปู่ของเฮาเนาะค่ะคือปู่ชีพขาวพร้อมกับปู่ตาปู่บุญคุ้มปู่ภูมิเนาะค่ะ ค่ะด้วยบุญบารมีนะที่ได้สะสมสร้างไปนำกัน ค่ะหลายผู้หลายคนนะคะรอฟัง ยอดนะคะยอดผ้าป่าค่ะว่าสิได้เท่าใด ค่ะ สิได้ยอดเท่าใดเดี๋ยวรวบรวมแต่ว่าปู่ว่ายอดนี้มีรางวัล งวดนี้นะคะ เอาจงพินิจพิจารณาค่ะใส่สติและปัญญานะคะ ใส่สติและปัญญาเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดขึ้นได้ ค่ะอยู่ที่ ว่าเฮา อยู่ที่เฮาเนาะค่ะอยู่ที่การกระทำ อยู่ที่ความคิดนะคะอยู่ที่ความคิดคิดดีทำดีบารมีก็เกิดนะคะค่ะแม่ครูขอ เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ทั่วโลกเนาะค่ะได้บุญกันนะคะ อ่าวันนี้นางรำเฮาพร้อมไป ค่ะก็สิรำบวงสรวงก่อนฝนสิตกก่อน ค่ะ มื้อนี้สีสายๆจักหน่อยนะคะเพราะว่ามัน มีงานค่ะมีงานปกติแม่ครูก็มาสามโมงสี่โมงเช้านะคะ อันนี้ก็นำทีมงานของเฮาเนาะค่ะสายบุญ
ว่าแต่ เฮียงของเฮียง แปดแปดป่ะ คลิปนั่งไงออกแล้วแปดแปดสตาร์แปดแปด ออกแล้วปาดหา
ค่ะ ค่ะมื้อนี้สำหรับตัวเลขตัวเบอร์ค่ะรอรุ่นเนาะค่ะปกติไป ไปล่ำไซหรือว่าไปทำบุญไซกะสองศูนย์เจ็ดหนึ่งรถแดงมาแดงของปูเนาะค่ะศูนย์เจ็ดหนึ่งออกเรียบร้อยเนาะค่ะสามตัวศูนย์หนึ่งเจ็ดแม่นบ่
ครับผม ครับ
ค่ะออกศูนย์หนึ่งเจ็ดเลขท้ายรถปูศูนย์เจ็ดหนึ่งอ่า อ่าอ้าวให้เป็นแนวทางนะคะสำหรับ แนวทางมื้อนี้นะแม่ครู่กะลงให้ทางกลุ่มเรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ
ก็ขอลงเบรก
ค่ะเอาบัดนี้ก็เป็นการล่ำบวงสรวงปู่อนันตะนะคะก่อนแรกนะคะ อ่า
ปูนั่นแต่
เป็นบทเพลงที่แม่ครู่
ปูนั่นแต่
แต่งขึ้นมานะคะล่ำไหว้ปู่
บวงสรวงพญานาค
อ่าล่ำไหว้ปู่ก่อนค่ะก่อนสิไปหน้ามาหลัง ค่ะ อธิษฐานจิตไปนำกันเด้อค่ะเด้อค่ะรวมบุญกัน อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหง ขอล่ำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงสูง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากก้าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านั้นแสนนานก็บ่มีไผหู มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคืออินแตง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้ใบสีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง
ครับเป็นพิธีร่ำถวายนะครับ ร่ำถวายองค์ปู่ย่าด้วยครับเด้อ วอนปู่วอนปู่ย่าหรือว่า วอนปู่อนันตะครับ
เอาเด้อคันว่าอยู่ตองอยู่ตองใบตองปูแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านบึงแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีข้าคนในพ่อนำคุณคำ โอว่าใบสีกูนี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมสมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานให้ผู้ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องหวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนอ่อนกายม้วนเทียบให้กายเทียบแฟงกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมสมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยผู้ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังอึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อน
ครับแนวทางค่าอาหารจากวันนี้นะครับเนาะ
จังฟ้อนโยย้อนอ่อนกายม้วน
ครับเลขชุดเงินครับอ่า
เทพไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอน้อมถวายให้ปู่ฟังถึงคอ
น้องไอ้ครับเขาตุ่มๆครับพี่น้อง ห้าแปดแปดนะครับเด้อเลขเงิน ห้าแปดแปดหกสามอ่าเดี๋ยวใกล้เงิน
ค่ะเป็นการล่ำบวงสรวงปู่อนันตานะคะอาจบจากก่อนนี้ วอนปู่ขอหวยนะคะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะแห่ต้นเงินเด้อค่ะ ค่ะผ่านไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกรูปทุกองค์นะคะ อ่า วอนปู่ขอหวย
ทุกหลายเด พวกบ่มีเสื้อผ้า พวกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแน่สาธุสาธุเด้อ หัวสิมาให้ปู่บอกแกงแกงอ้อยแจงแจงฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สุขสันต์ลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปูนาขอวันบรรทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอว ท่านเทวดาทุกเราขอวันท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไก่ลืมฟ้าคนกะลวดอดตายลูกสิลำถวายให้เกิดหวยเข้านี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่นเจ้ามาวอนไหวดวงเอ็น เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าค่ะช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้อมต่อพระองค์ลงน้อย เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าค่ะช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อย
ขอพรวอนปูแล้วก็แห่ต้นเงินเลย ขอพรวอนปูแล้วก็ห้าป่าสัญญาใจสองเพลง